ジャンプジャンプな跳ねてムビムビの踊れあの子ら言ってなんもない Say yeah まだまだまだ上がっていけ心躍る方へそんな感じで It's alright follow follow me.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ย Bounty Rush เนี่ยเขาได้อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานะ เป็น สิบเอ็ด ซุปเปอร์นะว่าตัวละคร ไม่ใช่ดิ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มซูเปอร์โนวานะ ยุคยุคโจรสลัดที่เลวร้ายนะ นั่นก็คือ นักบวชอูรูสนะ มันก็ได้มี spoil มาแล้วแหละ ในอะไรนะ หนังสือสักอย่างนั่นแหละนะ แต่ผมไม่รู้อะแต่เห็นตามเฟซมาอยู่นะ กับในทวิต เรามีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชร อันนี้เป็นรหัส เพิ่งสร้างนะ เนี่ย สุ่ม step เนี้ย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ รวมกันแล้วเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชรพอดีนะ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะได้อูรูทกี่ตัวนะ ไม่พูดพร่ำคำเพ กูพูดถูกปะเนี่ยตะกี้เนี่ย ไม่รู้อะไรนะ แต่สุ่มเลย โหร้อนที่ผายเลยเว้ย อากาศแม่งร้อนนะเนี่ย ไม่น่าได้นะ โอเค ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ สเต็ปต่อไปนี่มันการันตี นะครับ สี่ดาวตัวหนึ่ง มา ยังไงก็ได้ตัวเดียวแหละ มึงไม่ต้องเปิดตีให้กูดีใจหรอก เดี๋ยวรหัสหลักผมลองรอนี่ดีกว่านะ เออ ไออะไรวะ เฟสสองอ่ะ ไอตู้เดือนเนี้ย อืม ได้บาโทโลเมโอมานะ เฟสสองน่าจะเป็นแบบซูเปอร์โนวาแล้วมั้ง อาจจะเป็น เอ็กซ์ เด ก็ได้ แต่ต้องรอดูนะ เพราะว่า นี่มันเป็นตู้เดือนของตัวละครเนี่ย เป็นตัวที่หนึ่งเองนะ โอเค เราได้นักบวชอูรูสมาละ โอเคนะ โอเค โอ้ เนี่ย มันเป็นแฮชแท็กหนึ่งเนี่ย มันต้องมีแฮชแท็กสองเนี่ย ตามมาแน่นอนนะ ไม่รู้อ่ะ อีกแปดวันหรืออีกกี่วันก็ไม่รู้นะ ก็ต้องมารอลุ้นเอานะ โอเค สุ่มต่อเลย ตัวนี้ก็ได้สีดาวตัวหนึ่งนะ หรือไม่ก็ผมไม่แน่ผมก็อาจจะสุ่มตู้ที่แบบมันกำลังจะมานะ สุ่มห้า step อะที่มี Snake Man นะนะ เกียร์สี่ Snake Man แล้ว step สุดท้ายเนี่ยได้เศษมาร้อยหนึ่ง เพราะว่าผมอาจจะเอาไปยัดซาโบอะไรอย่างงี้ไง เพราะว่าซาโบผมก็จะตันแล้วอะ อีกไม่กี่เศษเองอะ โอ้ได้เอเนล อย่าบอกว่าได้แค่เอเนลตัวเดียว เอาได้มาตัวอีกตัวหนึ่งนะ เป็นสายวิ่ง เมาโก้ โอเค step นี้ได้มาสองตัวนะ แต่ไม่ได้อูรุส อ่ะ step สุดท้ายแล้ว กดเลย โอเค ก็ไม่น่าได้นะ น่าจะได้มาแค่ตัวเดียวเลยนะ ต้องลุ้นนะ เนี่ย อะไรที่เป็นสายโล่นี่ต้องลุ้นไว้ก่อน นี่ไงสายโล่อีกแล้ว โซโล่อีกแล้ว สายวิ่ง พอแล้ว สายหมัด นี่ไง ได้อูรุส เจ็ดสิบแน่นอน โอเค แต่ไม่แปดสิบนะ เดี๋ยวคงต้องไป หาเพชรมาอีกสัก ไอเนี่ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกสิบเพชรเนี่ย มาสุ่มอีกสอง step นะ ให้มันได้แปดสิบ อืม หมดเกลี้ยงเลยนะ เฮ้ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไง เป็นสายโล่นะ อืม แต่ skill เนี่ยเป็นยังไงนะ ต้องไปรอ ต้องไปลองเล่นนะนะ อืม อัพไว้ก่อนเลยก็ได้นะ เพราะไงเราก็ต้องเล่นอยู่แล้วล่ะ โอ้ยโอ้ย ไอไอสองท่านเนี่ยควรอัพท่าอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวค่อยไป คิดอีกทีหนึ่ง โอเคนะ นอกจากกับมีอัปเดตตัวมานะ ยังมีอัปเดตกิจกรรมนะคือ เนี่ย มันเป็นเหรียญอีเวนต์มาใหม่กันนะ เป็นของซูเปอร์โนวา เป็นฮอว์กิน กับ เออบอนนี่ใช่ป่ะ ตอนที่ไปเนี่ย อะไรวะ มาริจัว ใช่ปะ ไอ้ร่างตอนแก่เนี่ย ก็ไม่น่าจะมีอะไรอัปเดตมาแล้วมั้งนะ นี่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  เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ย นี่ไง นี่ไง เนี่ยเห็นปะ นี่มีมาใหม่นะ เนี่ยมีได้เพชร ได้เพชรเนี่ย ได้เพชร ได้เหรียญ ได้เศษที่จะเอาไปทำเหรียญนะ นี่เหรียญฮอว์กิน เนี่ย คงจะต้องเล่นภารกิจนี่แหละ เอาเพชรมาสุ่มต่อนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะ ไปละ บาย